งกัปโปสัมมาวาจา
แบบไหน
สัมมากัมมันโต
ขณะนี้ตีสามกว่านะคะ
สัมมาอาชีโวสัมมาวายา
ไหวแล้วเนี่ย
สัมมาสติสัมมาสมาธิ
ทำมาจะเมื่อเช้าค่ะ
ธรรมะคือคุณาภรณ์
มึงไม่ล่าพี่ ตีสาม
ตีสามเนาะ
โอน
หันนมายังพุทธานุสติยติงกะโลมาเซ
ไปด้วยกันได้ทั้งคันอ่ะอ่ะโอเค
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วตัว
มึงบอกมาก หมอเต้น
สวดมนต์เสีย
เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อย่างก็ มีค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ